ในช่วงไตรมาสแรกนี้พรรคใหญ่ๆก็พยายามที่จะระดมทุนทรัพย์เจรจาเพื่อชักชวนให้คนที่ตัวเองคิดว่ามีโอกาสจะได้เป็นสสให้มาเข้าอยู่กับตัวเองชักชวนด้วยลมก็ได้ลมต้องมีสิ่งที่แนบไปด้วยตอนนี้กลายเป็นว่าแทนที่เลือดจะไหลออกจากพรรคเพื่อไทยกลับมีเลือดใหม่และเลือดเก่าของพรรคเพื่อไทยที่หลบซ่อนตัวอยู่ในพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นๆแสดงเจตจำนงขอกลับไปบ้านเก่าอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่าพรรคเพื่อไทยได้เปรียบพรรคพลังประชารัฐหลายขุมถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะมีเงินสู้พรรคพลังประชารัฐไม่ได้แต่ความไม่พอใจของประชาชนจะเป็นตัวเสริมจำนวนเงินที่ขาดไปถ้าภาคเหนือเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสบอกพร้อมจะยึดหมดทีนี้เราหันมาดูทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานตอนล่างเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นของพรรคภูมิใจไทยอีสานเหนือเนี่ยพรรคเพื่อไทยแรงมาตลอดประชาธิปัตย์ลืมไปเลยทางใต้นั้นประชาธิปัตย์ถูกเจาะไข่จนพรุนไปหมดแล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเหลือแค่กทมที่น่าสนใจที่สุดคือพรรคก้าวไกลคนเลือกตั้งที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามานั้นเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้เลยบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับการประท้วงของม็อบ3นิ้วแต่ระหว่างม็อบ3นิ้วที่ตัวเองไม่ชอบกับพลเอกประยุทธ์ที่ตัวเองไม่ชอบมากกว่าก็อาจจะต้องตัดสินใจเลือกพรรคก้าวไกลก็เลยเป็นไปได้สูงที่พรรคก้าวไกลจะมีสสในกทมเพิ่มขึ้นกว่าเดิมบนความสูญเสียของพรรคพลังประชารัฐ สิ่งที่ผมพูดออกไปนี้เป็นความจริงทั้งสิ้นไปถามคุณทักษิณก็ได้ผมมักจะถูกกล่าวหาอยู่ 2-3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือว่าผมไม่ได้ในสิ่งที่ผมต้องการเรื่องที่2ไม่ได้ใบอนุญาตในการทำสถานีโทรทัศน์ใหม่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งเพทักษิณชินวัตรอยากกลับมาอยู่บ้านเลี้ยงหลานแต่การกระทำของทักษิณชินวัตรทุกวันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธอีกแล้วว่าพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นของตระกูลชินวัตรบริหารงานจัดการและอยู่นอกประเทศชักใยทุกเรื่องผมยังสงสัยว่าคุณทักษิณจะกลับมาได้ยังไงคุณทักษิณไม่ได้โดนข้อหาขับรถชนคนตายโดยประมาทหรือว่าใช้เอกสารเท็จอย่างผมโดนแต่คุณทักษิณโดนข้อหาทุจริตใช้อำนาจหน้าที่ทุจริตนี่คือข้อหาการทุจริตนะฮะที่คุณทักษิณโดนก็ไม่ได้ต่างนะคุณยิ่งลักษณ์โดนถ้าผมไม่พูดความจริงขอให้ผมพินาศฉิบหายตายโหงตายหาไปเลย กลุ่ม3ป.และที่ปรึกษาทางการเมือง3ป.มองว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่เอื้อประโยชน์ให้มีการสืบทอดอำนาจได้และนั่นคือที่มาของสว250 เสียงที่เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กแต่ปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นท่านผู้ชมเพราะใน8ปีที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์เริ่มถดถอยจาก 60% เหลือเพียง 7% ล่าสุดการที่กลุ่มทหารเมื่อเข้ามายึดอำนาจแล้วทำตัวเป็นเทพเจ้ากำหนดชะตาชีวิตและคิดว่าตัวเองจะต้องมีอำนาจต่อเนื่องไปจนกว่าประเทศชาติจะดีขึ้นไม่ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างของประเทศเลยกลับมีแต่วาทกรรมเฉยๆในการพูดว่าต่อต้านการคอร์รัปชันแต่ในข้อเท็จจริงเป็นรัฐบาลที่สร้างปัญหาการคอร์รัปชันมากที่สุดถ้าจะพูดยังไม่เข้าข้างใครนี่คือผลงานของคสช.ที่ต้องการเข้ามาและผายลมทางปากว่าจะทำให้ประเทศชาติดีขึ้นแต่ในข้อเท็จจริงแล้วสมบัติผลัดกันชม ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรเสนอความเห็นเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของนายกว่าสามารถที่จะดำรงอยู่ต่อไปได้ก็เกิดกระแสคัดค้านอย่างกว้างขวางต้องจบที่ศาลรัฐธรรมนูญถ้าศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้มีมติเสียงข้างมากสามารถเป็นนายกต่อไปได้ความแตกแยกจะเกิดขึ้นมากกว่าเก่าเพราะถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถเป็นนายกต่อไปได้ความผูกพันและวาจาที่พลเอกประวิตรให้การยืนยันว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ตลอดไปไม่จำเป็นต้องทำละแต่ในทางลับทักษิณชินวัตรมีการพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆอยู่แล้วการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ลงตัวเพราะนาทีนี้ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยน่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและถ้าพรรคพลังประชารัฐเกิดเข้าร่วมด้วยซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมก็จะมีกระบวนการขั้นตอนเคลียร์ทุกอย่างในการนิรโทษกรรมเพื่อให้ทักษิณกลับมาอย่างเท่ๆติ่งทั้งสองฝ่ายจะเริ่มรับไม่ได้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันเหมือนฟ้าผ่าตอนกลางวันถ้าจะโทษต้องโทษพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่คิดว่าจะตีกินได้ง่ายๆด้วยการลอยตัวเหนือทางการเมืองทำตัวเป็นดาวค้างฟ้าที่ทุกคนไม่มีทางเลือกแต่ต้องเลือกพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายก ผมกำลังบอกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการเมืองระดับชาติมากพรรคพลังประชารัฐเดิมทีตกลงกันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรที่จะให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาแต่เกมนี้เปลี่ยนไปร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองตราบใดที่พรรคพลังประชารัฐยังไม่สามารถจะหาคนที่มาลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมที่จะมีโอกาสสู้กับชัชชาติได้การเลือกตั้งในกทมก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในปี 66 ถ้าผู้ว่ากทมเป็นชัชชาติสิทธิพันธ์และพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นจุดจบของพรรคพลังประชารัฐและแน่นอนที่สุดก็เป็นจุดจบของ3ป.เช่นกัน